การเปลี่ยนแปลงประชากรที่เป็นไปตามลักษณะของสามลักษณะแรกรวมเรียกว่าทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงประชากร ส่วนการเปลี่ยนแปลงประชากรในลักษณะที่สี่นั้นในสมัยก่อนหาตัวอย่างยากแต่ปัจจุบันนี้เริ่มปรากฏในปรากฏการณ์นี้แล้ว เพราะผู้สูงอายุจะมีอายุมากขึ้น และเมื่อมีการตายก็จะมีอัตราการตายสูง แต่ตายเพราะถึงวัยอันควร ในขณะที่มีอัตราการเกิดของทารกที่ค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นภาวะการตายที่สูงมิใช่เกิดมาจากการด้อยพัฒนาอีกต่อไป จะเห็นได้ว่าบรรดาทฤษฎีทางประชากรต่างๆที่กล่าวมาแล้วนั้นอาศัยข้อมูลและตั้งอยู่บนรากฐานที่แตกต่างกัน นอกจากนั้นการเปลี่ยนแปลงของประชากรของประเทศต่างๆจะมีลักษณะต่างกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภาวะและเหตุการณ์ของแต่ละยุคสมัย เช่น สมัยก่อนไม่มีการกำหนดนโยบายประชากรและแต่ปัจจุบันมีนโยบายประชากรตลอดจนในปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้าด้านวิชาการและเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ ดังนั้นจึงเป็นการยากที่จะสร้างทฤษฎีที่ตายตัวแน่นอนมาอธิบายการเปลี่ยนแปลงประชากรประเทศต่างๆได้ทั่วโลก